จอดแล้วจอดแล้ว
เอ๊ะ
เดี๋ยวเราฟังตรงนี้หน่อย
ขอขอใส่ใช้เวลาตรงนี้ไม่มากครับประมาณสามชั่วโมงบรรยายนิดเดียว
จ้ะ
อ๋อได้
ไม่มากใช่ไหม
หนูไม่ติด
ไม่ติดด้วยโอ้โห
ไม่ติดด้วยฟิล์มฟิล์มไม่ติด
เดี๋ยวถามว่า ถามว่าทำไมทำไมเลือกตรงจุดนี้ที่เป็นนำเสนอนะครับจริงๆผมอยากให้เราเนี่ย คือสัมผัสกับความ เรื่องวิถีคนที่อยู่ริมคลองที่เรามีความผูกพันกับสายน้ำแล้วก็เราผูกพันกับต้นไม้เนี่ยซึ่งมันเป็นมีความร่มรื่นคือเราได้ออกซิเจนจากต้นไม้ พอเราล่องเรือมาตรงนี้รู้สึกมันจะสบายจึงอยากใช้ตรงนี้เป็นจุดบรรยายเพื่อเราจะได้ สูดอากาศที่บริสุทธิ์คือออกซิเจนนะครับ เดี๋ยววันนี้วันนี้นำเสนอก็คือเหมือนกับเรานำเสนอให้รู้คร่าวๆนิดนึงว่าคลองนี้ทำไมชื่อคลองแพนะครับเพราะจริงๆถ้าถ้าวันนี้ประวัติเนี่ยวันนี้ไม่จบ <laughs> จริงๆที่ชื่อคลองแพเดิมทีไม่ได้ชื่อคลองแพนะครับชื่อคลองตลอดลงสี ซึ่งตลอดเนี่ยจะอยู่ปากคลองคนสมัยก่อนเนี่ยถ้าอยู่ปากคลอง เขาจะเขาจะอะไร ผูกพันกับคนที่อยู่ปากคลองคือมีค่านิยมอ่ะ บ้านตาสีอยู่ปากคลองกับคลองยีสี ไม่ตาหล่อก็ตาหล่อไม่จะขาบก็เขาจะชื่อเอาชื่อคนเป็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 นชื่อที่จะตั้งคลอง ตอนหลังๆก็มีปัญหาคือเขาก็กลัวว่าถ้าเกิดคนที่อยู่ปากคลองย้ายไปอยู่ก้นคลองอ่ะ มันก็มันขัดขัดอ่ะก็เลยให้ดึงคำว่าอัตลักษณ์ของที่เนี่ยพื้นที่มาว่ามีอะไรเป็นอัตลักษณ์พอดีที่นี่มันมีเรือนแพเยอะ ก็เลยใช้คำว่าเรือนแพเนี่ยเป็นคลองแพนะครับ เดี๋ยววันนี้ที่นำเสนอจริงๆแล้วเดี๋ยวขออนุญาตอ่านั่งเพราะไม่อยากค้ำหัวอาจารย์เอง
อืม ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเลยค่ะ
คือคือเวลาบรรยายเนี่ยผมจะเป็นชุมชนที่เราเราพัฒนาในการนักสื่อความหมาย ซึ่งจะไปที่อื่นจะได้การบรรยายก็คือเรื่องเหมือนสตอรี่เล่าให้ฟัง แต่ที่เนี่ยเวลาเราล่องเรือเนี่ยมันเป็นแบบโบราณ ซึ่งเราไม่อยากให้ลืมคำว่า อดีตที่เป็นโบราณที่ที่เรามีความผูกพันกับสายน้ำเนี่ยเวลาล่องเรือเวลาบรรยายก็อยากจะเอาวัฒนธรรมของคนภาคกลางเข้าไปใส่ตรงนี้ ก็คือการเห่เรือ
ตามสบาย
การเห่เรือก็คือการเสด็จทางสมัยชนมาศก็คือมีการ เสด็จทางชนมาศก็เอาเห่เรือมาใช้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวตรงนี้นำเสนอคร่าวๆเป็นลักษณะเหมือนกันอะไรถ้าประวัติเล่าก็จะไม่ไม่คุยเรื่องประวัติในเนื้อทำไว้สองช่วงก็คือเรื่องประวัติของคลองมีช่างขวามีโรงสี อ่าแล้วก็มีในส่วนของชื่อคลองตรงนั้นคือเรื่องประวัติคือเหตุอย่างหนึ่ง พอเราเล่าเรื่องประวัติก็ไม่ก็จะไม่จะไม่เหตุเรื่องนี้แต่กลับมาเหตุในเรื่องวิถีคนวิถีคลองซึ่งเรามีผูกพันกับสายน้ำผูกพันต้นไม้เราไปยังมาหาสู่กันก็คือใช้เรือทำประมงอะไรก็คือใช้เรือหมดครับ เดี๋ยวตรงเนี้ยวันนี้เดี๋ยวนำเสนอจริงๆเกริ่นนะวันนี้แต่งกลอนมานิดนึง คือจริงๆแต่งเมื่อกี้แต่งเรือนี่แหละ <laughs> เพราะผมไม่อยากไม่อยากนำเสนอเรื่องเพราะที่ว่าเอ๊ะมันซ้ำซากเวลาเราเห่เรือเราเกริ่นแล้วเราก็เห่แต่นี้เมื่อกี้นั่งแต่งปกติเดี๋ยววันนี้ลองนั่งแต่งกลอนก่อนนำเสนอไหมก็เลยเดี๋ยวขออนุญาตนะครับแต่ง อ่า Sing a Song Thailand <laughs> เสียงเจียแจ้วขับขาน กังวานกล้อง เป็นเสียงร้องเห่เรือเพื่อสร้างสรรค์ จะลงวัฒนธรรมคุณค่าอนันต์ ขอเชิญท่านสดับ รับฟัง <laughs> ลำน้ำ ลำนาวา ลอยเลื่อนเขื่อน ลง สู่ทิศ สู่ทางลง ลงสู่เจ้าพญา เอ้ยเรือ งดงามเรือเมื่อได้ยน แล่นลิวลิวตามลม ลิวตามลม ชมขบวน เรือ ของแพ และชมฝั่ง มีพร้อมพัง อย่างสมบูรณ์ ให้ สายน้ำอย่างเพิ่มพูน มีพระคุณ พี่น้องเรา ล่องเรือ ช้าเพื่อสัญจรช้าค้าขายของ ลองหากัน หาให้ บ้านไกล ไกลห่างกัน ก็ยังท่อง ล่องเรือมา หน้าน้ำเมื่อช้าน้ำเต็มฝั่ง ช้าเคยมานั่ง ยังจับ ปลา ให้ ล่องลอยไปร้านค้า เดิมเขาเทียบเรียกว่าแพ ก็ประมาณนี้ครับวันนี้สี่คน
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
เดี๋ยว ที่ติดไปอีกอีกอีกบทหนึ่งคือวันนี้ไม่เฮ อยากให้พวกเราติดตามกลับมาที่นี่ครั้งเป็นการเฮภาคสองจ้า <laughs>
<laughs>